เขามักจะไปในสถานที่ที่พลุกพล่านเต็มไปด้วยผู้คน ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร งานเลี้ยง แต่หลังจากนั้นไม่นานสถานที่ดังกล่าว ก็จะมีเหตุร้ายเกิดขึ้น เขามักจะปรากฏตัวในสถานที่ที่เกิดเหตุร้ายแรงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุบนท้องถนน หรือแม้กระทั่งรางรถไฟ ไม่เคยมีใครสังเกตเห็น หรือว่าจำได้ว่าเขาอยู่ที่นั่น ที่จะเห็นเขาได้ก็เพียงแค่ในรูปถ่ายเท่านั้น และเขาก็คือชายหน้าคว่ำ The Man with the Upside Down Face โอเค ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass แล้วก็ผมควรไปต่อหรือพอแค่นี้นะครับ ก็ก็ก็ยังใช้สโลแกนนี้อยู่นะครับ เพราะว่าผมขอโทษขอโทษน้องๆเอาไว้ก่อนนะครับ เพราะที่น้องๆขอมานี่ก็คือ God of Roadkill นะครับ ที่น้องขอมาเนี่ยก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่คล้ายโครงกระดูก เป็นสิ่งลึกลับนะครับ ที่นำพาดวงวิญญาณที่ตายโดยการถูกรถชนนะครับ ไปสู่อีกฟากหนึ่ง ซึ่งในระหว่างที่ผมค้นเรื่องนี้อยู่นั้นก็ ไอ้ชายคนนี้ก็โผล่มา ใช่เขามักจะไปโผล่ในสถานที่ที่เกิดอุบัติเหตุนะครับ โดยเฉพาะทางรถยนต์ แต่ก็มีบางที่นะ ที่แบบว่าไปเสร็จปั๊บ เกิดเหตุเพลิงไหม้ แล้วก็มีคนเสียเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก และบางที่ที่เขาไปก็ไม่มีอุบัติเหตุไม่มีอะไรนะ แต่ถ้าว่ามันเป็นงานศพ หรือว่าไม่นานคนในงานก็อาจจะตายนะครับ นั่นแหละ นี่คือเรื่องราวของ
ชายหน้าคว่ำนั่นเอง
มาดูที่รูปร่างนะครับ ชายหน้าคว่ำก็ตามชื่อของเขา เป็นภาพชายวัยผู้ใหญ่ที่มีผิวขาว และศีรษะคว่ำเกือบทั้งหมด เขามักจะยิ้มอย่างน่าขนลุกอยู่เสมอ ส่วนบนของศีรษะของเขาเชื่อมต่อกับคอ เขามีแขนขาที่ผอมบาง และกระดูกอย่างน่าประหลาด โดยเฉพาะที่นิ้วมือของเขา สัตว์ประหลาดพ่อใหญ่เทรเวอร์ส่วนใหญ่นี่จะผอมเนี่ยผอมจน จนเห็นกระดูกอะไรแบบเนี้ย มักพบเห็นเขาสวมสูทสีดำกับเสื้อเชิ้ตสีขาวติดกระดุมที่มีปกคอให้เห็น ในบางกรณีเขายังสวมเนคไทสีดำด้วย เสื้อผ้าของเขาอาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละภาพ เนื่องจากอาจพบเห็นเขาสวมชุดที่แตกต่างกันเช่น แจ็คเก็ต เสื้อโค้ท และชุดช่างเครื่องเป็นต้น ผมว่าน่าจะแล้วแต่สถานที่หรือเปล่า แล้วอันนี้ก็ไม่รู้นะครับว่าแล้วแต่ยุคสมัยด้วยหรือเปล่า เพราะเราไม่รู้ว่าไอ้คนหน้าคว่ำเนี่ยเขาอยู่มานานขนาดไหนแล้ว ถ้าเป็น Siren Head เอยถ้าเป็นไอ้พวกม้ายาวเอยเนี่ยเขาอยู่มาตั้งนานตั้งแต่บ้านผมเอิญแต่ปูแต่ปู <laughs> ตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์นะครับ อันนี้เราก็ไม่รู้ แต่เท่าที่ดูรูปเนี่ยเท่าที่เราเห็นรูปเนี่ยน่าจะประมาณยุค ยุคชาลีแชปลิน เรียกว่ายุคกลางก็คงไม่ได้นะน่าจะยุคสักประมาณแปดสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบอะไรแบบนี้น่าจะแปดสิบนะ การพบเห็นครั้งแรกในภาพแรกซึ่งผู้คนถูกล้อมรอบด้วยรถยนต์ที่เกิดอุบัติเหตุ จะเห็นชายคนนี้อยู่ตรงกลางและยิ้มให้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ภาพที่สองดูเหมือนจะเป็นกรณีที่คล้ายกันยกเว้นว่าชายคนนี้อยู่ในรถและยิ้มให้กับช่างภาพโดยตรง แล้วเขาไปอยู่ในรถทำไม แล้วก็ยิ้มให้กับช่างภาพโดยตรง แต่ช่างภาพไม่รู้นะครับเหมือนตอน intro ที่ผมเล่าไปไม่มีใครสังเกตเห็นไม่มีใครรู้ ถึงเอารูปมาดูเสร็จปั๊บคนดูรูปก็จำไม่ได้นะครับ ว่าอีอีอีคนหน้าคว่ำนี้แม่งมาตอนไหน ภาพที่สามดูเหมือนจะเป็นภาพตลาดธรรมดาธรรมดาเมื่อมองแวบแรกแต่จริงๆแล้วชายคนนี้ยืนอยู่เบื้องหลังและยิ้มอยู่ เมื่อพิจารณาภาพที่สามอย่างใกล้ชิดจะสังเกตเห็นว่าชื่อร้านค้าอาในภาพเป็นภาษาฮังการี ซึ่งอาจหมายความว่าภาพดังกล่าวตั้งอยู่ในบูดาเปสต์ประเทศฮังการี ซึ่งอาจหมายความว่ามึงอาจหมายความว่าสามรอบแล้วนะ ชายที่มีใบหน้าคว่ำนั้นอาศัยอยู่หรือมีต้นกำเนิดจากฮังการีแต่มีแนวโน้มสูงสุดที่ชายคนนี้เป็นบุคคลสำคัญระดับนานาชาติ เนื่องจากดูเหมือนว่าเขาจะปรากฏอยู่ในประเทศต่างๆในภาพถ่ายภายหลัง ชายคนนี้เริ่มปรากฏตัวครั้งแรกในช่วงทศวรรษที่หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ ปีหนึ่งศูนย์เลยเหรอ ไอเราก็ไปเจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ไอ้นี่ปีหนึ่งศูนย์เลยโอ้ย้อนกลับไปนานมากและโดดเด่นที่สุดในช่วงทศวรรษที่หนึ่งเก้าสองศูนย์ถึงหนึ่งเก้าหกศูนย์ซึ่งเป็นช่วงที่เขาไม่ปรากฏตัวเลย อย่างไรก็ตามมีหลักฐานที่ชี้ให้เห็นว่าเขายังมีชีวิตอยู่ได้อย่างน้อยจนถึงช่วงทศวรรษที่หนึ่งเก้าแปดศูนย์และอาจยังคงหลบหนีอยู่จนถึงปัจจุบันแม้ว่าจะไม่มีภาพถ่ายของเขามายืนยันเรื่องนี้ก็ตามอืม ถ้าหนึ่งศูนย์ ภาพถ่ายที่เห็นก็คือเขาน่าจะเป็นช่วงวัยรุ่นไม่งั้นก็เป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ แล้วก็ลากยาวมาแปดศูนย์ เจ็ดสิบปี ซึ่งเรามาดูภาพในแต่ละภาพ เหมือนว่าเขาจะไม่แก่เลย ไม่แน่เขาอาจจะไม่แก่นะ อาจจะเป็นอมตะเหรอ หรืออาจจะเป็นแนวแนว Siren Head ที่แบบอยู่ยงคงกระพันไปเลยข้ามรุ่นข้ามสมัยข้ามยุคสมัยสิข้ามรุ่น อันนี้ก็ไม่รู้นะครับอ่ะเราอ่านต่อ พฤติกรรมเทเวอร์เฮนเดอร์สันกล่าวว่าถือเป็นตัวละครที่ชั่วร้ายที่สุดตัวหนึ่ง เขามักจะปรากฏตัวอยู่ใกล้ๆกับเหตุการณ์เลวร้ายต่างๆเสมอ มักเป็นอุบัติเหตุทางรถยนต์หรือเหตุการณ์อื่นๆที่เกี่ยวข้องกับยานพาหนะ นอกจากนี้เขายังถูกจับได้ในพื้นที่อื่นๆที่เกิดเหตุการณ์ที่น่าเศร้าโศกหรือทุกข์ใจเช่นที่ธนาคารในช่วงสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่อืม แสดงว่า ก็ไม่ใช่ ทุกที่ที่ไปแล้วจะมีคนเสียชีวิต แค่มีความ จิตตกความเศร้าเขาก็ไปเหรอ เชื่อกันว่ามนุษย์คนนี้มีความชั่วร้ายใกล้เคียง หรืออาจชั่วร้ายพอๆกับ การ์ตูนแมว การ์ตูนแมวมีคู่แข่งซะละ โดยดูราวกับเป็นสิ่งมีชีวิตที่ชั่วร้ายที่สุด เขาก่อให้เกิดและกินความเจ็บปวด ก่อให้เกิดด้วย และก็กินด้วย ความทุกข์ทรมานและความตายของมนุษย์โดยไม่มีสำนึกใดๆ สำนึกผิดใดๆ เขาดูดเอาความทุกข์ทรมานของเหยื่อของเขา ในระหว่างเหตุการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวและเจ็บปวดเหล่านั้น โดยแท้จริงแล้ว เขาดูดชีวิตของพวกเขาออกไปเพื่อความสุขและความพึงพอใจที่บิดเบี้ยวของตัวเอง ไอ้นี่มันกินความเศร้า ความทุกข์ ความโศก ถึงว่ามันชอบไปที่ที่เกิดอุบัติเหตุ อย่างที่ธนาคารช่วงภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ ก็จะมีคนเฟลเยอะนะครับ แล้วไอ้นี่ก็ไปแบบ ไปกินอ่ะ ไปดูด ดูดเอาความความโศกเศร้าความเสียใจมา มาเป็นพลังงานได้ไหมอ่ะ มาเติมท้องให้มันอิ่มอย่างนี้ดีกว่า เรามาปิดท้ายที่ความสามารถนะครับ ชายหน้าคว่ำเป็นสิ่งมีชีวิตที่เคลื่อนไหวได้อย่างลึกลับ เนื่องจากเขาไม่สามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่า และต้องใช้กล้องหรืออุปกรณ์บันทึกข้อมูลบางชนิด จึงจะมองเห็นได้ นอกจากนี้เขายังดูเหมือนจะสามารถ teleport ไปยังสถานที่ต่างๆได้ โอเค สัตว์ประหลาดของพ่อใหญ่เทเวอร์ล้วนแต่ teleport ได้นะครับ ภาพล่าสุดอีกภาพหนึ่งแสดงให้เห็นชายลอยตัวคว่ำทำให้ศีรษะของเขาดูเหมือนปกติ ซึ่งหมายความว่าชายคนนี้สามารถต้านทานแรงโน้มถ่วงได้ น่าจะรูปนี้นะ เอ่อ หน้าเหมือนปกติแต่ หน้ามันตั้งปกตินะ แต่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 ตีนชี้ลอยฟ้า มันมันไม่ปกติหรือเปล่าพี่ มันไม่ปกติ ชายหน้าคว่ำนี้สามารถเคลื่อนย้ายหรือทำลายสิ่งของบางอย่าง เช่น ยางรถยนต์ เพื่อให้เกิดภัยพิบัติต่างๆได้ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขาอาจจะมีพลังจิตเคลื่อนย้ายวัตถุแบบเบาบางอยู่ ตอนแรกผมอาจจะคิดว่าที่ไหนมีทุกข์เนี่ยครับ ไอ้หน้ากลับ ไอ้ไอ้คนหน้าคว่ำเนี่ยจะโผล่ไป เอาพลังงานด้านลบเฉยๆ บางทีมันก็ระเบิดยางรถยนต์ได้ เหมือนรูปที่เราเห็นน่ะ รถคว่ำเนี่ยครับ แล้วไอ้นี่ไปดูดอย่างใกล้ชิดเลย มันเข้าไปในรถ ไปดูดความทุกข์ความเจ็บปวด แล้วกล้องคนถ่ายรูปถือกล้องถ่าย ไม่เห็นนะตอนถ่าย แต่ล้างรูปมาปั๊บฮ่าฮ่าแม่งนั่งยิ้มอยู่ในรถ เขาอาจมีรัศมีเชิงลบบางอย่างอยู่รอบตัวเขา เนื่องจากอาหารดูเหมือนว่าจะเน่าเสียอยู่รอบตัวเขา ไม่ใช่มันคุมเวลาได้เลย แบบของที่อยู่รอบตัวเริ่มเน่าเสียแบบ อาจจะคุมเวลาได้แบบเวลารอบตัวมันเดินเร็วขึ้นอะไรแบบนี้ แต่ไม่น่าจะใช่นะ น่าจะเป็นพลังงานเชิงลบอะไรแบบนี้แหละ และเขายังสามารถชักจูงให้คนอื่นโต้เถียงและกลายเป็นคนรุนแรงได้ โดยที่ไม่มีใครเห็นหรือได้ยินด้วยซ้ำอ่ามันเสี่ยม คนเราอาจจะทะเลาะกันแบบ เอ้ย นิดๆหน่อยๆ ไอ้นี่ไปเสี่ยม เสี่ยมปุ๊บคนแม่งตีกันอะไรแบบนี้ รัศมีเชิงลบนี้มีพลังมาก จนสามารถส่งผลโดยตรงต่อร่างกายของผู้คนได้ ทำให้พวกเขาเกิดอาการชัก และทำให้ผู้คนเต้นรำราวกับว่ากำลังเต้นรำกับอากาศเบาบาง จนหมดแรงและอาจล้มลงได้ ในหลายๆ ครั้งเขายังสามารถทำให้กลุ่มคนหายตัวไปอย่างลึกลับได้ด้วยโอเค นี่มันไม่ใช่มามามาแค่ความรู้สึกเชิงลบแล้วนะครับ แม่งลักพาตัวคนได้ด้วย ซึ่งอาจหมายความได้ว่าเขาสามารถฆ่าคนโดยตรงได้เช่นกัน แม้ว่าจะมีความเป็นไปได้มากกว่าที่คนเหล่านั้นจะถูกฆ่าในอุบัติเหตุที่เกิดจากมนุษย์ และศพของพวกเขาก็ไม่เคยถูกพบเลย มันเอาตัวคนไปแล้วก็ ไม่งั้นผมว่ามันจับไปทรมานทรกรรมเป็นทาสอะไรแบบนี้นี่ครับ แล้วก็คอยดูดกิน ความเจ็บปวดอะไรแบบนี้ เนื่องจากธรรมชาติของเขานั้นไม่ใช่มนุษย์ เขาจึงไม่จำเป็นต้องกินอาหารหายใจนอนหลับ หรือไม่สามารถรู้สึกเจ็บปวด หรือสำนึกผิดได้ อย่างไรก็ตามเขายังสามารถทำตามสามอย่างแรกได้ถ้าหากต้องการอ๋อมึงก็กินได้นอนได้นะครับ หายใจได้อะไรแบบนี้ ถ้ามันอยากจะทำแต่มันไม่จำเป็น ส่วนเกร็ดกับเรื่องน่ารู้นะครับ ก็เดี๋ยวเอาเป็นบางข้อบางข้อแล้วกัน รู้สึกว่าเท่าที่อ่านมาเนี่ย มันจะตีคู่สูสีนะครับ ระหว่างไอ้คนหน้าคว่ำกับการ์ตูนแคท พอๆกันเหรอ โหด โหดร้ายพอๆกันเลยหรือเปล่า พ่อใหญ่ Zhevass นะครับ ยืนยันว่าจากสิ่งมีชีวิตทั้งหมดของเขาก็คือ ไอ้คนหน้าคว่ำเนี่ยเป็นไอ้เลวที่น่ารำคาญที่สุดในกลุ่ม <laughs> แสดงว่ามันกวนตีนมากนะครับ เออ มีทฤษฎีกล่าวกันไว้ว่านะครับ การ์ตูนแคทกับไอ้คนหน้าคว่ำเนี่ย มันอาจรู้จักกัน หรือเปล่า นี่ทำให้เป็นเป็นไปได้ที่สิ่งมีชีวิตทั้งสอง จะรู้จักกันรู้จักการมีอยู่ของกันและกัน ถ้ามันทำงานร่วมกันนี่ผมว่าชิบหายนะ โอเค นอกจากมีเดียที่ขึ้นไปแซมแซมเป็นระยะระยะนะครับรูปภาพเดี๋ยวเรามาดูก่อน ว่ามันมีอะไรบ้าง อันนี้น่าจะเป็นภาพสเก็ตนี่ครับ มันเหมือนคนกลับหัวมากกว่า ใช่เลย อันนี้ก็คนกลับหัว แต่มี ไหนว่ามีไม่มีใครเห็นแล้วทำไมมีภาพสเก็ต แล้วใครมันไปรู้ anatomy ของมัน ใครมันไปรู้ anatomy ของมันว่ามันเป็นแบบนี้ อ๋อไม่แน่นะครับเอาก็อาจจะมี คนสันนิษฐานเอาไว้ Driver safe ขับขี่ปลอดภัยนะ เห็นแบบเนี้ยไม่ต้องขับขี่ปลอดภัยหรอกกูกดคันเร่งแล้วอาจจะชนเสาไฟฟ้าด้านหน้าเนี่ย อยู่ด้านหลังรถนี่ครับ อันนี้ ถ้าไม่สังเกตเราก็จะไม่เห็นแต่อยู่ด้านหลังรถอ่ะ ยืนยิ้มอยู่ด้วย อย่างที่เขาบอกนี่ครับ บางภาพไม่สังเกตก็จะไม่เห็นจริงๆ นี่ไอ้นี่อยู่ในรถเลย แต่ตอนตัดต่อผมน่าจะขึ้นไว้ไว้ให้อยู่นะ อันนี้อยู่ไกลๆลิฟต์นู่นนะครับ แล้วเขาบอกว่าเป็นภาษาที่อยู่ในประเทศฮังการี อยู่บูดาเปสต์ เรื่องภาษานี่ผมไม่รู้นะ แต่นี่ก็ไกลเกินมองไม่เห็น อันนี้ในงานเลี้ยงนะครับ ในขณะที่ คนในภาพจะหน้าเบลอ แต่ไอคนหน้าคว่ำเนี่ยกลับชัดกว่าชาวบ้าน แต่ก็อยู่ไกลด้วย อ่า พยายามมองหาซิ อ่า อยู่ตรงกลางรถ ปากอยู่ข้างบนเลย อ่า เอาซูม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  โอเค อันนี้ก็อยู่ข้างหลังป้ายเสาสัญญาณรถไฟนะครับ ในตอน intro คงจะไม่สังเกตเห็นละสิ อันนี้เหมือนน่าจะโกรธๆนิดๆนะ อันนี้น่าจะอยู่ในร้านอาหารนะครับ ก่อนที่ร้านอาหารดังกล่าวจะเกิดเพลิงไหม้ ครั้งใหญ่ด้วย ร้านร้านตะกี้นี่แหละ แต่อันนี้อยู่ข้างนอก ดูเหมือนว่าแขนเขาจะยาวไม่เท่ากันหรือเปล่าวะเนี่ย แล้วก็ jump scare ไปอีกหนึ่งดอก ซึ่งเป็นการปิดท้ายที่ดี โอเคนะครับ ก็สมควรเก็บเวลาแล้ว ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอโทษน้องอีกทีหนึ่งนะสำหรับ God of Roadkill นะ เดี๋ยวทำให้แล้วกัน part หน้า ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่ part หน้าไป สวัสดีครับ เย้
Got a ghost in my phone. Oh no, oh no. Got a ghost in my phone. Penis no, penis no. Like the number still appears, sending memes from.